กูอยู่ตรงเนี้ยกูนับพวกมึงไว้เลยไอ้เหี้ยไม่ได้รีเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้เหยียบหัวเลยบอกว่าเหยียบหัวเหยียบหัวก็ยังเหยียบหัว
นั่นแหละกูจะบันทึกพวกมึงไว้ทุกคนเลยนะ เนี่ยมึงอย่าออกนะ อย่าเอาดิเอาดิ
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one kill แล้วมึง sorry I can't do แต่มึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงแค่มองดู Be me get out my lady ที่กูจะมาถึงวันนี้ Look at my pay กูไม่ได้มา for the money Hang out with my G in my bag I have a 2 2 3 If you wanna try with me People call me MVP I'm a back devil in the family city พวกกูโคตรแรงไม่มีใครหยุดกูอยู่แล้วตอนนี้ I am fuck ตอน Pop in the morning I swear to God you don't need me to crazy ตอนนี้กูโอเคแล้วจะไม่กลับไปโบเก
เมื่อกี้มันไม่ลงมาแทงกูวะ
กูไม่เลวมีผู้คนมากมาย just want to have feeling safe I kick them out of the frame yeah. This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K
คนไหนหัวแก๊งครับเนี่ยแยกไม่ออก
แยกไม่ออกหรอครับ ควายเหมือนกันจะแยกออกได้ไงอะคอกเดียวกันอะ
Be me but you can see me fuck you bad กู bad bad and say what DG ไอ้น้องมึงดูที่ซี I'm a killer not a dealer JK นั้นไม่ใช่ DC body เป็น money เป็นประจำที่กูทำ
ไม่เขาคือแบบ กูถามจริงเหอะมันจะไม่ออกมาจริงเหรอวะไอ้เหี้ย
What you say I say I'm number one in game you will never same เอ้ยเด็กใจมึงไม่ใช่แก๊งกูเมียงมาเองกูบอกว่า thank you She don't wanna get to bang กูเขาบอกว่า JK พี่แม่งโคตร cool ถ้ามึงข้องใจมึงก็ลองดู ของเดียวมึงอย่ามาลองกู JK มันควรจะ OP ถ้ามึงเช็คดีๆไม่ใช่ซีกู
เฮ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วนี่กูโดนแล้ว
นับตัวไว้เผื่อหลังรีหายหมด555
ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูปไปกูถ่ายรูปไปกูถ่ายไปกูถ่ายไปแล้วกูถ่ายไปแล้ว ถ่ายแล้วกูถ่ายแล้วเอาดิมึงหนีดิไอ้เหี้ย
เกาะเสาบ้านไว้แน่นเกิน
Hey, whoa, whoa. RPM JK พวกกู JK so bad fucking no lab but they call me so bad I fucking know that cause I kill them all มึงลงไปนอน on the floor พวกเด็กกระจอกพวกไม่รอมีแค่พวกมึงคงไม่พอ Fuck bitch. Hey, give me some more, give me some more ให้มึงทำแค่มันก็คงยังไม่พอ และพวกกูไม่รอ ก็ on the top แต่พวกมึงได้แค่ say you wanna fuck me I bet you cannot touch me I think you don't know my G I told my shooter Jackie You don't know my G พวกกูไม่มากันเป็นทีม Cause fuck with me Black Devil do you know what I mean เด็กกระจอกของมึงได้ดิ Keep it clean In the family มึงก็รู้กู kill Your bitch keep calling my phone Leave me alone I just wanna chill แกกูไม่ได้ใจเพราะความเป็นจริงเอ้ยแต่อยากยังแค่ไหนแต่พวกกูไม่ทิ้งกัน yeah.
กูถ่ายรูปละการคนหายเพื่อน
นะ
กูถ่ายรูปไปละการคนหายการคนไม่เข้าไอ้เหี้ย กูถ่ายไปละ12ช็อตเมื่อกี้อัลบั้ม
ประเทศลีเหรอประเทศจีลีเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ถ่ายไว้ไงกันหายไงมันอยู่นี่แหละมันไม่ไปไหนหรอก
เพราะมันเหลือน้อยลงวะ
ไม่น้อยอยู่ห้องห้องนอนดิ
So bad, fucking know that, but they call me so bad. I fucking know that, cause I kill them all มึงลงไปนอน on the floor พอได้กระจอกกูไม่รอ
ขอบคุณบอลลูกใหม่ครับ
มึงคงไม่พอ Fuck bitch. Hey, give me some more แล้วกู walk on the floor ตอนที่กู tap on the floor fucking outlaw ตอนที่เธอไป keep like you แต่กูรู้ว่าพวกกูอยู่ life for มาแล้ว
เฮียบอก
ไม่มีใครไปอยู่กูได้ When I go the better all I know 100% you know when I go JK กูนับแต่แบงค์เขา fuck bitch นั่นไม่ใช่แก๊งเรา bad kid มึงน่าจะ
เฮ้ยดำไปแล้วสักหน่อยเถอะพอเอ้ย ขอบคุณ4 เดือนครับ
สู้ครับน้องชายสุดเลิฟ
ครับ ขอบคุณ1 เดือนครับ แกใส่ก่อนเลยแกใส่ก่อนเลย ครับเฝ้าให้แล้วครับเฝ้าให้แกแล้ว ผมเฝ้าให้แล้วครับมันไม่หายแน่นอนครับเนี่ยอยู่ครบเลย
แล้วมันก็ไม่ออกเลยพี่
ส่งคนไปวางระเบิดก่อนก็ได้แล้วขับออกมา
ใครมีระเบิดอ่ะในประเทศอ่ะ ใครมีระเบิด
ผมไปมันก็เรียกตำรวจอะรอแม่งอยู่ตรงเนี้ย
การคนหายเหรอ ขึ้นอีกแล้วขึ้นไปชั้น3อีกแล้วดูดิเห็นมันพุ่งมามันขึ้นอีกแล้ว
เฮ้ยบ้านมันที่ชั้นหนึ่ง
มีแต่คน
มันอยู่ไม่ได้
โง่ๆไอ้เหี้ย
แอร์มันไม่เย็นหรือยังไง
ขึ้นไปมันก็จะอัดระเบิดสตันใส่มึงอะเหมือนที่กูโดนเมื่อวานอะ
แล้วมันก็จะบัฟโอ้
ใช่ใช่พี่มันจะอัดตรงประตูใช่ป่ะที่เรา
ตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงนั้นเลยวันนี้ผมว่าโดน
พี่แจ็คต้องเอาไอ้ตัว
ไม่แล้วพี่แจ็คแล้วเวลาพี่ไปบวกพี่ไปบวกมาพี่ทำไงอ่ะพี่
กูก็โดนไปกันเมื่อวานอะ
ไม่แล้วพี่ทำไงพี่ไปบุกบ้านมันเลยเหรอ
อ๋อวันนี้เหรอ วันนี้ตอนบ่าย
มันไฟกับ
ทุกวันอะปกติของพี่
ทุกวันอ่ะเออใช่พี่บวกแบบมันต้องให้บุกบ้าน
มันลงมาหรือว่ายังไงพี่
วันก่อนกูไปฉกมาจากบ้าน
ใครเหินขึ้นบ้านแบบนั้น
กูไม่ได้ไฟกับมันเลยกูพวกมึงอะไฟแล้วกูไปฉกมันมา
เห็นแล้ว วันนี้ตอนบ่ายก็เห็นไปฉกมาสองคนอ่ะ เออด้วย
เฮ้ยคุณพี่เรียกครับพี่
ไม่พี่แต่คนที่เสียด่าพี่แก๊งรถซิ่งเอากระเป๋าด้วยที่หลัง
ชนไง
ขับรถไปตะโกนหน้าบ้านมันดิบอลมึงไปตะโกนนี่
มันไม่มีปัญญาซื้อไง
แค่นั้นแหละลงมาเลย
บอกแล้วให้มันเอาใช้ช้างลากไงไม่มีรถ
แบบเนี้ยมันก็เรียก
พูดมากชิบหายตัวเฮียนั่นอ่ะ
เห็นโม้
ไม่เราไม่บุกถ้าเรียกตำรวจมาตรงเนี้ยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เราก็อยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเราเข้าไปตำรวจมาเสียระเบิดฟรีนะ
ไอบอลลองแกล้งนัดดิ
ไอ้เฮียบ๊อบขึ้นไปแล้วน่ะ เรียบร้อยอีบ๊อบตกเรียบร้อยตก
เอาเหี้ยแล้วพี่
ระยำ
ได้
ระยำระยำ
ตายแล้ว
เล่นแล้วน่ะบุกเลยปะ
โอ้โห
เฮ้ยมันโฟกัสในบ๊อบอยู่
ไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ย
เนี่ยตอนเนี้ยมันโฟกัสเราไม่เข้า
ให้วางระเบิดเปล่า
มึงดูมันลุมตอมดิไอ้เหี้ยมึงดูมันลุมตอมดิ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ไอ้เหี้ยมึงดูมันลุมตอมดิเต็มเลยอ่ะ
ทำไมเราถึงไม่ทำอะไรสักอย่างตอนนี้เขาโฟกัสคนอื่นอยู่อ่ะ
เอาดิวางระเบิดดิ
วางระเบิด
เนียนดิเนียนดิ
สู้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 
พี่ตุ๊ดอยู่ไหนอะพี่ตุ๊ดอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่ว่า
มาหาผมหน่อยดิ
จะแลกใช่ไหมพี่
เนี่ย
มึงดูเฮียบ๊อบมึงดูเฮียบ๊อบมึงดูเฮียบ๊อบ
ถ้าจะแลกเราต้องขึ้นกันหมดนะจะแลกไหมล่ะ
มึงคิดมึงถ้ามึงมั่นใจในทีมมึงขึ้นไปเลยยังไงก็ไหวมึงไม่มียากัน taser นี่หว่ากูลืมยากัน stun มันใช้ไม่ได้
ผมว่าข้าได้รีบอุ้มลงมาดีกว่าพี่มาตำรวจมา
ยากนะมึงดูจำนวนมันด้วย
เฮ้ยมึงจำได้ป่ะว่ามันชอบโดดลงมาฆ่าพวกมึงตอนทีละคนทีละคนจำได้ป่ะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้
ใช่ใช่
ระเบิดแล้วหน้าบ้านวางระเบิดแล้ว
ชั้นหนึ่งก็ต้องมีรอ
เพื่อนจะมาเล่นอ่ะเพื่อนวางระเบิดแล้วอ่ะ
ไปดิแลกแม่งเลยสัตว์ไปเฮีย
ไปเถอะสู้ๆเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปสอนตำรวจ
ตายเลย
เท่าที่ผมคิดได้นะ จ้างศพ เฮ้ยไอ้ม่วง
โปรมาวิ่งกลับมาใหม่555
ไอ้ม่วงมึงบอกเพื่อนเราที่บ้านอะมึงบอกเพื่อนเราที่บ้านไปหาศพที่กะลาสักคนหนึ่งดิแล้วก็ให้มันห่อ
อ่า ศพหมายถึงศพพวกมันน่ะเหรอ
ศพใครก็ได้
ห่อมาทำไมวะ
ห่อล่อตำรวจไปที่บ้านเราไง มึงเข้าใจป่ะแล้วก็ดึงเวลาแล้วเอาศพไปอยู่ชั้น3อ่ะมึงเข้าใจป่ะ
เอาพวกกันเองนี่ก็ได้แหละมั้ง
ไม่ได้ไม่ได้พวกกันเองไม่ได้ต้องจ้างต้องจ้าง
โอเค
อะไรวะน่า อะไรอะเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย
ไวมาก
เป็นไร
ตำรวจมาไวมาก
ไม่ไหววะ
เนี่ยมันโดนเนียมันโดนเนียมันโดนเนียมันมีตกล่างบ้านแน่ถ้ามึงไฟอ่ะมาตกล่างบ้านแน่กูบอกเลย เอาให้เฮียบ๊อบไปทำก็ได้นะ ไอ้บ๊อบอยู่ไหนบ๊อบตายเหรอ
ไอ้เหี้ยบ๊อบก็ตกอยู่ข้างบนกับกูอ่ะมันโดดลงไปแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้ตายอยู่ไหนแล้ว ไอ้เหี้ยนี่สน
โอ้โห เออมาได้แล้วถ้ามันห่อตอนนี้ได้เลย
มาแล้ว
คือเอ้ยว่าเราต้องสกัดตำรวจให้มันว่ะ
จริงต้องไปยิงตำรวจให้มัน
ชุบเลยครับ
นี่ไงบ๊อบ
ชุบเลยครับมันไม่ได้ตีอ่ะ
ไม่ได้ตีกันไม่ได้
เขาไม่ได้เข้าไปเขาไม่ได้เข้าไป
เบโซ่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 
เออ
คนไม่ต้องรีบทีละคน
ใจเย็นใจเย็นน้อง
Fucking know that but they call me so bad I fucking know that cause I kill them all มึงลงไปนอน on the floor พวกเด็กก็จะพูดไม่รอดมีแค่พวกมึงคงไม่พอ
ไอ้พวกมึงรอดได้ไงอ่ะ
Give me some more
รอดได้ไงอ่ะ
Give me some more ให้มึงทำแค่มึงก็คงยังไม่พอ แล้วพวกกูไม่รอ
ไปเตรียมรถรอเพื่อนอ่ะไปเตรียมรถรอเพื่อนดิไปเตรียมรถรอเพื่อนดิ ถ้าทันอ่ะไปเตรียมรถรอเพื่อนอ่ะ
พลอยร้องอีกแล้วอ่ะพลอยร้องอีกแล้วอ่ะ พลอยร้องอีกแล้วพลอยร้องอีกแล้วพลอยร้องอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เราเอารถรอเพื่อนอ่ะ
กูวิ่งออกข้างหลังเลยไอ้เหี้ย
รักกูมากนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย รักกันมากอยู่กันมา2 ปีแล้วรักมากไอ้เหี้ยทิ้งกูเลย
รักอยู่แล้วรักอยู่แล้ว
ได้ไปกี่ศพได้ไปกี่ศพ
ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อนเอาให้มันไอ้เนี่ยเอาให้มันแตกลังก่อนเว้ย
ย้ำเรื่อยๆตำรวจช่วยไม่ทันหรอกบอกให้ ไม่หรอก
แล้วลงมาพลอยร้องไม่หยุดเลยตลอดเลย
เพื่อนมึงอุ้มสบายแล้วทั้งหมด
ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนเราไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นใครตอนนี้มันมั่วทิ้งไว้ก่อนครับ ถ้าแมนก็ชุบเลยถ้าไม่ทิ้งไว้
เขาจะแย่งศพนะ
ชุบเลยชุบเลยถ้าแมน
เดี๋ยวผมถามดิตำรวจแดกศพได้เหรอ
มันแดกศพไม่ได้นะความจริง
ตำรวจเป็นไรอ่ะ
ไม่มันแดกศพไม่ได้นะ
ศพได้เหรอตำรวจ
ไม่คนยืนอยู่ยังไงครับเนี่ยถ้าแดกคนยืนมันแดกศพไม่ได้นะไม่ฟังอีกเหรอ
ผู้หญิงครับคุณตำรวจผู้หญิงมาทำแดกศพ
เขาจะแย่งศพ
วางเขาก่อนได้ไหม
เขาจะแย่งศพฮัลโหลเขาแย่งศพ
ขึ้นรถดิ
เขาจะแย่งศพเห็นไหม
อันนี้ศพเพื่อนผม
กูตาย
ไอ้เหี้ย
ได้ดับเบิลเฮดรวมเซตบ้านก่อนดับเบิลเฮดถอยรวมเซตบ้านดับเบิลเฮด
เฮ้ยเนี่ยศพอ่ะศพอ่ะฮัลโหล
กูตาย
ลบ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 
กูตาย
ลง
เร็ว
ชุบไปแจ็คก่อนแจ็คก็ตาย
กูตาย
อันนี้ใครเนี่ย
กลับบ้านไปดิเจ๊กลับบ้านดิได้ดับเบิลเฮดรวม
เรารีบเราใครอะไรเสร็จแล้วรีบขึ้นรถเว้ยจับแล้วจับปล่อยเลย
ไอโฟขึ้นมา
เฮ้ยแล้วโหแล้วมึงมารถกันไหนมึงมารถกันไหนกันเนี่ย
กูตายเพื่อนเอ้ยไปกลับบ้านไปกลับบ้านแยกย้ายแยกย้ายได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วไปไม่ต้องยื้อไปเลยได้แล้วอ่ะไอ้บ๊อบไปกูไอ้ม่วงมา
ไอ้ม่วงไปแล้วม่วงไปแล้วม่วงไปแล้ว
อย่างรั่วไอ้เหี้ยกูโดน C8 ทับตายอีกไอ้เหี้ยชีวิต
กูเคยมึงบอกมันที่ดีเล่นเลยไอ้เหี้ยให้ตำรวจถอยออกไปก่อนแล้วมันให้ไปย้ำอีกทีนึง
โทษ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 
เหมือน
ย้ำเลยย้ำเอ๋อะ
เหมือนไดมอนด์เขาจะลากตำรวจเข้าเลเบลเปล่า
แต่เคสเตที่เคยแยกบ้านเขามานั้นไม่รู้กัน
ไม่ได้ไฟนะเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้แค่วิ่งเฉยๆร้องอีกหรือเปล่าจะร้องอีกหรือเปล่า
หรอ
ร้องอยู่แล้ว กูแบบกูได้ยินเสียงไอ้เหี้ยแม่งบอกว่าพลอยร้องอีกแล้วพลอยเพื่อนพลอยเพื่อนพลอยเพื่อนไอ้เหี้ยคนรั่ว รั่วจัดอ่ะ
อยู่ที่
ยังไม่เอา
ใครเอาไปรู้ป่ะ
มาดีพี่มาดี
เป็นแท็กอะ
มาดีได้ศพแล้วไปบ้านดิดังคารอ่ะ ไอ้บอสซ่อมก่อนดิ
บ้าแล้วนะ ก็มาดีอ่ะพี่
พลอยร้องอีกแล้วเหรอพลอยร้องอีกแล้วเหรอ ไม่พูดถึงก็โคตรฮาไอ้เหี้ย
ใครพูดวะใครพูด
พวกไดมอนเฮดอะโคตรกากไอ้สัส
อ๋ออ๋อ
ยังไม่ได้ทำอะไรกูยังขนาดกูยังแค่แบบแค่วิ่งดูเฉยๆยังไม่ทำอะไรเลย
พูดว่า
มันบอกว่ามันน่าจะร้องว่าโอ้ลุมเยี่ยหนึ่งหนึ่งไม่ได้เหรอไอ้สัตว์ต้องลุมเหรออะไรเงี้ยน่าร้องมาเนี่ยแหละตรงเนี้ย
ทำไมตอนนั้นกูเห็น1-1กับไดมอนด์เฮดกูยังเห็นสกอตโดนตุ้มยับ
ตอนบ่ายก็โดนไอ้เหี้ย อุ้ยลาตู้
ไอ้หนุ่มน้อย
คิดถึงจังเลยครับ
คิดถึงเฉย
อ้าวก็ไม่ได้เจอตั้งหลายวันฮาโลวีนก็ไม่เห็นมา happy Halloween เอ้ยไม่ใช่
มีกี่อัน
ไม่ใช่ดิ คำพูดแปลกๆ
สรุปเคสนั้นเราไงเขาแย่งกันในรถไฟ
พี่เคเหมือนเป็นมาดีนะที่อุ้มไปที่อุ้ม
พี่สายบอกกูไม่ไหวแล้ว แบนไม่ไหวแล้ว
ใช่ไหม
ขอสับรัวแล้วกันวันนี้ฟิตด้วย
มาดี
เปล่าไม่ได้ใช้ skill แบนไม่ได้คิดว่า skill
นี่สองรอบเลย
run skill แบนไป
มันไปแอบ
พี่แต่
เปิดกระชา
อีกคนนึงเป็นคนขับ
ที่ไหน
เสียมาดีเลย
ขาวบนสุดอะตรง เมืองบนสุดอะตรงริมเลอะ
ริมทะเลบน
ยื่นออกไปอะ
อ๋อเมื่อวานกูไปหากันตรงนู่นอะตรงขวาเมืองอะข้างล่างอะ ใน map อะ
กูไปเลยไล่หาตั้งแต่บ้านแกงก้อยอะ หายาวอะไปถึงแบบบนอะไอสัตว์ ไปเจออะ หาไอพี่สองคนพอมันหนีตรงนั้นได้ใช่ปะแล้วกูก็ไปเจออีกทีหนึ่งก็ตรงที่
โอ้หนึ่งเดือนครับ
วอชิงตัน
แต่เย็นนะไม่ด่ากันนะไม่ด่ากันนะ
วอชิงตันแต่
ด่ากันเอาเลยครับพี่ถ้าเขาแบบด่ากันไปด่ากันมา
ไปดูเจอ
ต้องแบนคู่อะพี่ไม่งั้นแม่งก็ไม่จบสักที